ครับผมวรพลเจนเกียรติวินิตครับระหว่างนั่งรอครับที่ไปจัดส่งของอยู่ที่ไปรษณีย์อยู่นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำตัวหนึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ซึ่งเป็นตัวบำรุงสายตาโดยตรงนะครับผม เนี่ยครับตัวนี้ชื่อ TARGET ครับในกล่องนึงนะครับจะมีอยู่ที่30 เม็ดครับ จากตัวนี้จะกินบำรุงสายตาและก็ถนอมดวงตานะครับก็คือตัวผมเองครับผมเป็นคนขับรถแล้วก็อยู่กับรถเนี่ยวันละหลายชั่วโมงและอีกอย่างก็คือผมเป็นคนที่ทำงานอยู่หน้าจอมือถือและแท็บเล็ตเนี่ยวันละหลายชั่วโมงครับทำให้ตาเราล้าแสบตาตาแห้งแล้วก็ปวดตาใครเคยมีอาการแบบนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ เวลาเราขับรถนะครับใครจะเป็นเหมือนผมบ้างครับก็คือเจอคันหน้านะครับไฟส่อง ขับรถสวนกันนะครับตอนกลางคืนนะครับไฟส่องบางคันก็เปิดไฟสูงบางคันก็เปิดไฟซีนอนทำให้ตาเราเนี่ยครับพร่าและมัวแล้วก็ตามืดไปเลยซึ่งตรงเนี้ย แต่ก่อนผมจะเป็นแล้วก็กลางวันอีกเหมือนกันกลางวันครับเวลาเราขับรถตามกันเนี่ยยิ่งตอนนี้ครับแดดจ้าๆเงี้ยบางคันครับติด ฟิล์มที่เป็นฟิล์มประหลอดนะครับจะทำให้แสงเนี่ยสะท้อนเข้าตาทำให้เราเนี่ยครับแสบตามากครับแล้วก็ตามัวไปเลย ตั้งแต่ที่ผมได้กินตัว TARGET นะครับตัวบำรุงสายตาเนี่ยอาการเหล่านี้ผมหายไปเลยครับ ใครครับที่มีปัญหาแบบนี้ครับผมไม่ว่าจะเป็นตาล้าตาแห้งแสบตา นะครับ ตัว TARGET ช่วยได้ครับเป็นตัวบำรุงสายตา แล้วก็ตัวถนอมสายตาครับ ตัวนี้ครับดีมากๆครับถ้าใครต้องการข้อมูลในตัวสินค้าครับติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้นะครับเดี๋ยว อยากจะรู้ข้อมูลใดๆครับโทรเข้ามาครับผมยินดีให้คำปรึกษาครับสินค้าตัวนี้ผมก็ใช้เองแล้วครับผมครับ ต่อไปเจอกันคลิปหน้าครับว่าผมจะไม่แนะนำสินค้าตัวไหนหรือจะมาบอกวิธีเคล็ดลับการทำงานระบบอะไรแบบไหนและอย่างไรติดตามนะครับแล้วก็กดช่องติดตามกันด้วยครับเราจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับครับวันนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ